เอาวันนี้บังจะพามาดูวิธีการเสริมความสูงนะอย่างตัวเนี้ยเสริมประมาณ2เซนทีนี้เราเสริมนอกนะแต่เราเสริมแบบว่าเกือบดูไม่ออกเลยว่าเราเสริมนึกออกปะเนี่ยการเสริมที่แบบว่าเสริมแบบเทพๆจริงๆนะคือเทพมันก็ไม่เทพหรอกแต่เราก็ต้องดูให้แบบว่าให้มันดู balance มากที่สุดแต่เหมือนอย่างเนี้ยเหมือนคู่เนี้ยเขาส่งมาจากจังหวัดอุทัย เนี่ยเสริมมาผิดเห็นไหมเขาไม่สามารถเดินได้คือมันไม่ balance กันคือช่วงมันเห็นไหมมันเว้าลงอย่างนี้ไม่ได้เขาเดินไม่ได้ด้วยแล้วก็มันไม่ balance เห็นไหมคือ ยางร้อยปุ่มคือนวดขวาเท้าตัวนี้บางก็มีขายนะคือสั่งกับบางได้แผ่นหนึ่งก็อยู่ประมาณ320 บาทก็ตัดได้หลายคู่อยู่เทคนิคการตัดก็คือเนี่ยเราจะใช้แผ่นตัวเนี้ย แล้วเราทาบด้วย สมมติเรามี soft เรา soft มาทาบไปแหละมาทาบแล้วเราวัดตัดพอวัดตัดเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราวัดตัด พอวัดตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็หุ้มด้วยหนัง เนี่ยเราหุ้มด้วยหนังนี่คือเทคนิคของการทำแบบนวดขวาเท้านะร้อยปุ่มซึ่งตัวนี้เป็นตะป้องดีมากแล้วก็ เสร็จเราก็ตัดลงบนแผ่นหนังเพราะหนังเนี่ยมันจะช่วยยืด ให้ soft ตัวเนี้ยคงทนแข็งแรงแล้วเราใช้หนังแท้เงี้ยแล้วเราก็ตัดแล้วเดี๋ยวเราก็หุ้มเราหุ้มด้วยหนังนึกออกใช่ไหมพอเราหุ้มด้วยหนังเสร็จเนี่ยพวกเนี้ยก็จะเป็น soft ที่นิ่มและนวดฝ่าเท้าจริงๆแล้วก็คงทนเพราะหนังอ่ะมันคงทนอยู่แล้วนึกออกใช่ไหม เนี่ย ตัวเนี้ย เราสามารถไปทำใช้เองได้แล้วตัวบางจะขายแบบเป็นแผ่นใหญ่350 บาทคุณสามารถไปตัดเป็นคู่อย่างเงี้ยได้หลายคู่ ซึ่งสามารถเอาไปทำเองได้ ทีนี้เห็นไหมพอเราทำเป็นแผ่นอย่างนี้เสร็จเราก็ไปใส่ในรองเท้าซึ่งมันจะทำให้เท้านิ่มและก็นวดกว่าเท้าแล้วตัวนี้เป็นพื้นสปองซึ่งนิ่มมากเป็นทำเป็นยางพาราซึ่งมันจะนิ่มใส่สบายเท้าจริงๆเห็นไหมเนี่ย พอเราลงนี้เสร็จเราก็มาตัดเห็นไหมพอเรามาตัดลงบนหนังปั๊บเราก็ กดเนี่ยบางจะถอนเทคนิคให้เนี่ย เห็นไหม เนี่ยมันก็เป็นประมาณนี้แล้วทุกคนก็สั่งกับบางได้เนี่ย70 เซน คือฐานข้างบนเห็นไหม มันใหญ่กว่าฐานข้างล่างมันไม่ได้การเสริมมันต้อง balance กันอย่างนี้นั่นคือ balance เห็นไหมมันต้องมีความเป็น balance และสมดุลแล้วตอนนี้เราเย็บแต่เราไม่เห็นรอยเห็นไหมแต่เราเย็บเก็บซ่อนข้างในแล้วเราก็ทำพื้นกุแบบนิ่ม เพื่อสุขภาพ เห็นไหมเนี่ยการเสริมมีหลายแบบเนี่ยเห็นไหมเสริมสูงเสริมในเสริมต่ำ เสริมนอกเสริมในได้หมดแล้วแต่ เสริมในเสริมนอกก็แล้วแต่ช่างบางจะพามาดูเทคนิคการเสริมพื้นรองเท้า โดยแบบมันมีการเสริมใน และก็เสริมนอกแต่ถ้าเสริมนอกเราก็ต้องแบบเสริมแบบให้พยายามให้เนียนที่สุดนี่คือเราเสริมให้เนียนที่สุดถูกไหมนี่คือเสริมขึ้นมา2 เซนนะเนี่ยเราต้องเสริมให้แบบใกล้เคียงที่สุดและ balance กันมากที่สุดนี่คือเทคนิคการเสริม แต่ถ้าเสริมนอก เนี่ยก็มีเหมือนกันเสริมสูงแต่อย่างเงี้ยมันผิดอย่างตัวเนี้ยผิด ตัวเนี้ยผิดนี่เอามาแก้ตัวนี้ผิดเอามาแก้แต่ถ้าเสริมมันต้อง เอาวันนี้บังจะพามาดูวิธีการเสริมความสูงนะ อย่างตัวเนี้ยเสริมประมาณ2เซนทีนี้เราเสริมนอกนะ แต่เราเสริมแบบว่าเกือบดูไม่ออกเลยว่าเราเสริมนึกออกปะเนี่ยการเสริมที่แบบว่าเสริมแบบเทพๆจริงๆนะ คือเทพมันก็ไม่เทพหรอกแต่เราก็ต้องดูให้แบบว่าให้มันดู balance มากที่สุด แต่เหมือนอย่างเนี้ยเหมือนคู่เนี้ยเขาส่งมาจากจังหวัดอุทัย เนี่ยเสริมมาผิดเห็นไหมเขาไม่สามารถเดินได้คือมันไม่ balance กัน คือช่วงมันเห็นไหมมันเว้าลงอย่างนี้ไม่ได้เขาเดินไม่ได้ด้วย แล้วก็มันไม่ balance เห็นไหมคือ